สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถแลมาแนะนำท่านผู้ชมกันหนึ่งคันนะผมเป็นรถสไตล์พ่อบ้านนะฮะหลายๆท่านตามหาอยู่นะผมจริงๆแล้วเนี่ยผมได้เคยรีวิวรุ่นนี้ไปแล้วนะผมเมื่อนานมาแล้วแหละนะครับแล้วมีลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังมีโทรเข้ามาสอบถามนะผมว่ายังพอหาได้ไหมยังพอมีไหมผมหามาให้แล้วนะหนึ่งคันนะผมและต้องบอกเลยว่าผมได้ทำไปแล้วเยอะเลยนะฮะในมูลค่า หนึ่งแสน บาทเนี่ยในจุดต่างๆที่ควรจะทำคันนี้บอกเลยว่าได้ไปพร้อมใช้พร้อมขับแน่นอนนะครับผมเราอยู่กับ BMW 520d F สิบเอ็ด นะครับผมแต่งเป็น M Sport ด้วยนะครับผมคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะการตกแต่งเนี่ยก็จะได้เป็นสไตล์ M Aerodynamic นะครับผมช่วงล่าง M Suspension ล้อ M พวงมาลัย M นะครับผมแล้วก็เป็นรถ เอฟ สิบเอ็ด แน่นอนว่าตัวถังเขาจะเป็นทรงวาก้อนอย่างที่คุณเห็นนะฮะเป็นรถสไตล์พ่อบ้านนะครับผมดูเท่ดูทันสมัย แล้วก็หายากมากๆเลย ยิ่งเป็นรถศูนย์ไทยยิ่งหายากนะผมรถศูนย์ไทยดียังไง รถศูนย์ไทยเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับระบบ AdBlue เขานะฮะโดยที่เป็นรถ grey นะครับผมรถ grey market เนี่ยมันจะมีช่องให้เติมสาร AdBlue นะครับผมแต่รถศูนย์ไทยตัดออกไปแล้ว ก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องของ AdBlue อีกต่อไป ใช้งานทั่วไปเหมือนตัว เอฟ สิบ ที่นิยมใช้กันมากๆนั่นแหละนะครับผมและการดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับดูแลแบบทั่วไปเลยนะผมและคันนี้เนี่ยเราได้ดูแลรักษาให้แล้วนะผมในเรื่องของจุดด้อยที่คันนี้เนี่ยปกติแล้วจะเป็นกังวลกับผู้ใช้ก็คือสปริงถุงลมด้านหลังหรือว่าแอร์สปริงนะฮะคันนี้มีการซ่อมบำรุงแล้วนะผมโดยงบซ่อมบำรุงที่ผมได้จ่ายไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะผมมีบิลโชว์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ได้ดูแลในเรื่องของระบบเครื่องนะครับระบบต่างๆเนี่ยก็รวมๆแล้วมูลค่าทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับผมตรงนี้เนี่ยทางให้สินิวัฒน์เราดูแลรักษาให้แล้วนะครับผมลูกค้าที่ได้คันนี้ไปบอกเลยนะคือโชคดีนะฮะคือรถพร้อมขับพร้อมใช้มากๆนะครับผมอ่าคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับผมรถศูนย์ไทยย้ำกันอีกทีหนึ่งเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลก็วิ่งไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมใช้งานทั่วไปและที่สำคัญราคานะครับผมคันนี้เนี่ยราคาถูกกว่าท้องตลาดประมาณแสนถึงสองแสนบาทนะครับผมคันนี้ที่ห้าสินิวัฒน์จำหน่ายเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกมากนะครับเป็นราคาที่ต่ำและดีมากๆนะครับผมคุณได้รถสภาพพร้อมขับพร้อมใช้มีการดูแลรักษาให้แล้วคุณไม่ต้องไปดูแลไม่ต้องไปควักงบประมาณอีก หนึ่งแสน บาทเพื่อซ่อมบำรุง คือมันพร้อมใช้ คุณเอาไปดูแลเรื่องอะไรนะครับผมเรื่องของความสวยงามเท่านั้นเองนะครับผมนอกนั้นคือแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ใช้งานทั่วไปแล้วก็ดูแลรักษาต่อเท่านั้นเองนะครับผมในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือเป็นราคาที่ดีมากๆและเป็นรถศูนย์ไทยนะหายากนะผมบอกเลยหายากกว่ารถเกอีกนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับติดตามรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูสภาพตัวรถนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูบิลค่าใช้จ่ายของคันนี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่าเมื่อต้นคลิปเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าคันนี้เนี่ยมีการซ่อมบำรุงมาแล้วนะครับผมก็มีเรื่องของ สปริงด้านหลังที่เป็นสปริงถุงลมนะครับผมหรือว่าเรียกว่าแอร์สปริงนั่นเองนะฮะได้มีการดูแลไปแล้วนะผมคือไม่ต้องกังวลแล้วคันนี้เนี่ยคือจุดด้อยก็มีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะผมในส่วนของสาร AdBlue ที่คุณต้องเติมไม่ต้องกังวลเพราะว่ารถศูนย์ไทยเขาตัดระบบนั้นออกไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบิลกันนะผมนี่บิลอันแรกนะครับมองเห็นไหม ไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเปิดแสงสว่างนี่ นะครับ อ่า นี่นะครับ มีการซ่อมไปแล้วนะครับผมในส่วนของโช้คอัพนะครับผมนี่แล้วก็สปริงถุงลมต่างๆนะผมมูลค่า สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังไม่หมดนะเรายังมีการดูแลรักษาเพิ่มเติมนะผมนี่มีอ่าล้างน้ำมันเกียร์นะครับผมออยเกียร์ประเก็นต่างๆนะครับ เนี่ยดูนะเราทำให้หมดแล้วนะนี่นะดูมูลค่าเขานะเห็นไหม เนี่ยระบบ keyless อะไรต่างๆมูลค่าทั้งหมดเนี่ยอันนี้รอบสองนะครับดูแลทั่วไป หกหมื่นหกพัน รวมกับรอบของถุงลมช่วงล่าง หนึ่งแสน บาทพอดีนะครับคือ หนึ่งแสน บาท ดูแลให้แล้วเรียบร้อยเป็นไงคุ้มไหมแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมแล้วราคาเนี่ยโคตรต่ำนะฮะราคาที่ขายนะ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณลองไปเช็คดูในตลาดนะตอนนี้มีน้อยคันมากนับคันได้นะผมเท่าที่ผมเจอมาเนี่ยก็ประมาณสามคันประมาณสามคันที่เจอนะก็มีในวันทูคาในตลาดรถนะครับผมอ่าแล้วก็ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับผมที่เจอมานะเออนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นรถเกรนะครับแต่คันนี้เป็นรถศูนย์นะคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับผมมีประวัติเข้าศูนย์รู้สึกว่าล่าสุดเมื่อปีสองพันยี่สิบนะ ประมาณที่เลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน โลนะครับผมอันนี้ก็วิ่งเพิ่มมาอีก สองหมื่น โลนะก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับผมรถสามปีวิ่งเพิ่มมาแค่ สองหมื่น โลก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับคุณก็มาลองดูคันจริงก่อนนะผมอ่ะทีนี้ท่านใดที่ยังไม่สะดวกที่จะแวะเข้ามาที่ห้างสินวัฒน์ราชพฤกษ์ก็ดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมจะจะพาชมรอบคันเลยนะผมว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนที่คุณต้องไปทำเพิ่มนะผมเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะดูแลรักษาในเรื่องของความสะอาดให้เพียงเท่านั้นในเรื่องของความสวยงามต่างๆในเรื่องของความพร้อมอื่นๆนะนะอันนี้ขอแจ้งเลยนะครับผมคุณก็เอาไปดูแลต่อนะผมแต่ก็ใช้งบประมาณไม่เยอะหรอกนะประมาณจบที่ สี่ห้าหมื่นเนี่ยแหละก็คือจบแล้วก็ถือว่าได้ถูกอยู่ดีนะครับผมอ่ะเรามาดู ในส่วนของสภาพภายนอกก่อนนะครับคันนี้ ห้าสองศูนย์ ดี F สิบเอ็ด นะครับผมเป็นการตกแต่งแบบ M Sport นะหน้าตาของเขานี่ก็จะเป็นเหมือน เอฟ สิบ เลยนะครับในส่วนของด้านหน้าเนาะมันจะเหมือน เอฟ สิบ นะผมกันชนเป็นสไตล์ M Aerodynamic นะครับผมกระจังโครเมียมไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับเป็นแสงสีเหลืองนะครับผมในส่วนของไฟหน้า ยังไม่ใช่ ตัวที่เป็น แอล อี ดี นะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ แอล ซี ไอ เนาะในรุ่น แอล ซี ไอ เนี่ยศูนย์ไทยไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายแล้วในส่วนของทรงวาก้อนหรือว่า เอฟ สิบเอ็ด นะครับก็จะ ไม่ค่อยมีความหรูหราเท่าไหร่ อันนี้พูดกันตรงๆนะผมแต่ก็โอเคนะเขายังให้ในส่วนของไฟวงแหวนนะครับที่เป็นในส่วนของไฟ daytime อะไรพวกนี้มานะครับก็ดูเท่ในแบบฉบับของโมเดล เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ ศูนย์ เจ็ด อะไรประมาณนั้นนะครับกันชนด้านล่างนะผมเป็นสไตล์ M นะหน้าตาก็จะดูซิ่งๆหน่อยนะครับผมก็จะมีในส่วนของร่องรีดอากาศจัดสรรอากาศนะครับผมรวมถึงไฟตัดหมอกนะฮะก็ค่อนข้างขุ่นนะครับที่คุณเห็นนะตอนนี้เนี่ยก็สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็ในส่วนของด้านหน้า สีนะผมก็ลองแจ้งก่อนว่าสีเนี่ยเคยมีการเก็บมาแล้วนะผมในส่วนของชิ้นฝากระโปรงในส่วนของชิ้นกันชนหรือว่าชิ้นแก้มนะฮะเคยมีการเก็บสีมาแล้วนะผมเดี๋ยวจะพาไปชมตรงนี้นะครับผม กันชนหน้าเนี่ยมันจะมีรอยเพเยอนิดนึงตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีรอยเพเยอนิดหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของสีนะครับมันก็จะมีแบบ รอยสีโป๊เนี่ยมันมันเริ่มกระเทาะออกนะครับผม เดี๋ยวต้องคุณลูกค้าเนี่ยที่สนใจก็เอาไปเก็บสีเพิ่มเติมนะครับผมมันก็ไม่ได้ เยอะแยะอะไรมากมายนะนี่ โดยรวมแล้วถือว่ายังสวยอยู่นะครับผมจะใช้ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทรุดโทรมอะไรมากนะในส่วนของล้อนะครับล้อเป็นล้อลาย M ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับผมล้อเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเคยมีการเอาไป ทำมาแล้ว นะครับเอาไปทำมาแล้วนะครับผมมีการซ่อมล้อมาแล้วเอาว่างั้นเถอะนะครับคือล้อเนี่ยมันเป็นล้อเดิมนะครับเป็นล้อเดิมลาย M ห้าก้านคู่นะเป็นทรงลายกล้วยแบบนี้นะครับผมแต่ว่า มันเคยมีการซ่อมมาแล้วนี่คุณดูสีมันกระเทาะออกเห็นไหม เนี่ยสีมันกระเทาะออกนะครับผม นะอันนี้ก็คือผมก็ชี้จุดนะครับผมที่คุณต้องไปทำต่อแต่ส่วนใหญ่ก็เอาไปเปลี่ยนล้อกันอยู่แล้วนะผมถ้าคือถ้าคุณไม่ได้แบบใช้เดิมๆนะครับผมจริงๆแล้วเดิมๆก็ใช้ได้นะมันไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่ถ้าคุณซีเรียสเรื่องความสวยงามเนี่ยเอาไปเปลี่ยนล้อก็ได้นะครับเปลี่ยนล้อเป็นล้อฟอสนะฮะหรือว่าจะไปล้อที่คุณชอบอะไรก็แล้วแต่นะครับผมหรือล้อจากคันเดิมมาใส่คันนี้ก็ได้นะครับผมคือทรงมันสวยนะครับทรงมันสวยใส่ล้ออะไรก็ขึ้นนะฮะเป็นล้อสีดำเงานะหรือว่าจะเป็นล้อสองชิ้นประกอบแบบฟอสก็ได้เหมือนกันนะครับผมยาง คันนี้ต้องบอกว่ายางค่อนข้างเสื่อมนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะยางเนี่ยมันจะแตกลายงาตามขอบแล้วนะครับผมยางมันอายุสามปีนะคิดกันกลมๆนะครับ คือยางอายุสามปีแล้วนะฮะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนยางกันบ้างนะผมงบประมาณที่ผมได้แจ้งไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ห้าหมื่นเนี่ยก็คือน่าจะจบนะฮะในส่วนของ ความพร้อมในการใช้งานนะผมมันก็จะมีเรื่องของความสวยงามเพิ่มเติมที่คุณต้องทำนะฮะก็จะต้องบวกอีกนิดนิดหน่อยนะครับมันไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับผมในส่วนของสีด้านข้างถือว่าเรียบร้อยใช้ได้เลยทั้งสองฝั่ง นะครับรถแจ้งอีกทีมีการเก็บสีมาแล้วนะ เก็บสีเก็บรายละเอียดมาแล้วเบื้องต้นนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะผมรอยเบียดรอยขูดรอยบุบรอยบุบอะไรที่มันแบบหนักๆจริงๆอะไม่มีนะครับเนี่ยสภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะผมฟิล์มนะฮะฟิล์มเนี่ยด้านหน้าจะค่อนข้างใสเพราะว่าสไตล์วากอนเนี่ยนะคุณสังเกตไหมรถประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นวากอนหรือว่าทรงรถตู้มินินะครับผมหรือว่ารถแวนต่างๆด้านหน้าจะเป็นใสนะครับผมเขาจะใช้ประมาณความเข้มประมาณสี่สิบนะครับผมด้านหน้านะอาจจะเป็นสี่สิบ หกสิบแล้วก็แปดสิบนะครับผมคันนี้เนี่ยด้านหน้าเขาใช้หกสิบ ตรงประตูนะครับส่วนกระจกบานหน้าสี่สิบนะคุณจะดูความใสมันต่างกันป่ะสี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แปดสิบแล้วก็ข้างหลังสี่สิบนะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งตัวรถมันจะดู สปอร์ตดูเท่นะครับ ล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะก็เคยมีการซ่อมมาแล้วโลโก้ M เนี่ยมันจะไม่มีนะครับเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นโลโก้ M ใช่ไหมมันหายไปนะครับก็เคยมีการทำสีทำ ซ่อมล้ออะไรมาแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเป็น M Suspension ก็คือช่วงล่าง M นะแต่ว่าด้านหลังเนี่ย มันจะใช้เป็น Air Spring นะครับก็คือเป็นสปริงถุงลมนะผมมูลค่าที่ผมได้แจ้งไปเนี่ยแหละในการซ่อมบำรุงนะครับผมหากเกิด มันเสียมันชำรุดเนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับก็ถือว่ามันก็ไม่ได้สูงมากแต่มันก็สูงกว่าสปริงปกติแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีนะผมทำให้รถคันนี้เนี่ยการขับขี่มันก็ยึดเกาะถนนดีนะครับแล้วก็การซับแรงสั่นสะเทือนอะไรมันก็จะจะดีมากนะครับผมอ่ะด้านหลังก็เป็นทรงนี้นะครับเป็นทรงท้ายตัดเพราะว่ามันเป็นทรงวากอนนะครับผมพื้นที่การเก็บของ ด้านหลังเนี่ยจะกว้างที่สุดในบรรดาโมเดล F นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ศูนย์ เจ็ด จี ที Gran Turismo นะ เอฟ สิบ ที่เป็นทรงซีดานนะครับผม เอฟ สิบเอ็ด จะกว้างที่สุดนะผมประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรใช่ไหม ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรอ่าประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่แล้วก็ ปลายท่อคู่นะครับเป็นปลายท่อที่ออกคู่ด้านซ้ายด้านเดียวนะผมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ M Aero เนาะก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมมี park sensor ไม่มีกล้องมองหลังกล้องมองหลังคุณต้องไปติดเอาเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายของ เอฟ สิบเอ็ด เนี่ย การวางของใส่ของเนี่ยนะมันก็จะสไตล์พ่อบ้านอย่างที่บอกคือเน้นขนของเยอะนะครับนั่งโดยสารได้นะครับผมหรือว่าถ้าขนของขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะพับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้อีกมีที่บังสายตาบังสัมภาระให้คุณสามารถที่จะปรับเลื่อน นะฮะ แบบนี้ถ้ามันเกะกะนะครับมันก็จะเห็นในส่วนของสัมภาระที่คุณวางด้านท้ายนะครับวางของได้เยอะจุใจนะครับผมนี่ เห็นไหม วางได้หมดนะครับแล้วก็มีตะข่ายบังนะครับผมระหว่างห้องสัมภาระกับห้องผู้นั่งโดยสารนะครับมันจะมีอุปกรณ์ตัวนี้ถ้าคุณไม่ใช้ถอดออกได้นะตรงนี้มันมีสลักให้ถอดออกนะครับผมดึงออกแล้วเก็บที่บ้านได้นะครับหรือว่าถ้าจะใช้ก็อยู่ประมาณนี้ เบาะแถวสองพับได้ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับผมแล้วพับเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะครับมันจะเรียบเนียนไปเลยนะเดี๋ยวพับให้ดูนี่ สลักอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะเห็นไหม มันจะเรียบต่อกันไปเลยนะผมเป็นแบบแฟลตนะครับทำให้คันนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นสายแบบเดินทางท่องเที่ยวแล้วไม่อยากจะพักโรงแรมอยากจะนอนในรถตัวเองนะครับ พับเบาะทุกที่นั่งนอนในรถได้เลยนะ เออมันกว้างมากมันยาวมากจริงๆนะครับ นอนได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวขาโผล่นะ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าดีเลยนะแล้วก็ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องใส่ของนะฮะมีโช้คค้ำนะครับผมเหมือนรุ่น จี ที นะครับมีโช้คค้ำเหมือนกันเลยนะอ่าป้ายไฟฉุกเฉินมีให้นะครับผมชุดปฐมพยาบาล อยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนนะครับดึงตรงนี้ออกสองอันนะครับผมชุดปฐมพยาบาลจะอยู่ด้านใน นะฝาท้ายธรรมดานะครับไม่มีระบบไฟฟ้านะครับผมเวลาปิดก็ดันลงปิดแบบนี้ อ่าแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะดูสีอีกด้านหนึ่ง นี่สวยไม่แพ้อีกด้านหนึ่งเลยนะเห็นไหม สีก็ถือว่าสภาพค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับ สภาพค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูภายในนะครับภายในเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความชำรุดเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชี้ทีละจุดเลยนะภายในนี่ คันนี้เป็นสีดำนะครับมันจะมีอยู่สามสีนะครับภายในสีดำภายในสีเบรสนะครับเหมือนคันที่แล้วที่ผมได้รีวิวไปอ่ะนะครับจะเป็นภายในสีสว่างใช่ไหมแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือเป็นภายในสีน้ำตาลเข้มนะครับผมอ่าอันนี้ภายในสีดำแน่นอนว่ามันก็จะดูแบบ เรียบๆแต่มีความดุดันมีความสปอร์ตนะครับผมตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังดาโกต้านะครับมันจะให้ความนุ่มสบายนะครับผมแล้วก็หนังเนี่ยเวลาเราสัมผัสมันจะรู้สึกว่ามันหนานะครับผมผิวสัมผัสจะดีนะฮะแล้วก็เบาะสามารถปรับได้หลายทิศทางนะผมที่รองขาสามารถปรับยืดได้เป็นแบบ manual นะครับยังไม่มีระบบไฟฟ้านะในส่วนของชิ้นตรงนี้ สามารถปรับ manual ได้นะผมมีที่ดันหลัง lumbar support นะครับมีให้หมด เนาะตัวเบาะตัวใหญ่นั่งสบายนะผมไม่ต้องกังวลเลยนะผมพวงมาลัยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับผมเป็นพวงมาลัยลาย M มี paddle shift นะผมมาพร้อมเกียร์แปด speed Steptronic นะฮะการขับขี่ก็เหมือน เอฟ สิบ ดีเซลนะครับเหมือนกันลักษณะใกล้เคียงกันนะผมอ่า พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังแบบนี้นะครับผมปุ่มกดต่างๆที่พวงมาลัยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะผมมีระบบ cruise control นะครับมาตรวัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบเรืองแสงนะครับมีหน้าจอดิจิตอลแสดงข้อมูลด้านล่าง นั่นเหมือน เอฟ สิบ เลยเห็นไหมมันก็ไม่ได้ดีไซน์ต่างกันเยอะนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้านหลังนะครับผมไฟหน้าสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับผมเวลาเราเปิดไฟต่ำเนาะมันปรับ สูงต่ำได้เล็กน้อยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะ แผงประตูนะครับผมตกแต่งด้วยสแตนเลส นะครับ ชิ้นนี้ จะเป็นสแตนเลสและด้านล่างมีไฟ ambient นะครับแต่ว่าไฟ ambient เนี่ยจะเป็นสีอำพันนะครับผมเป็นสีเหลืองๆนะครับไม่สามารถเปลี่ยนเฉดได้นะครับผมกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติสี่บานนะครับผมปุ่มปรับกระจกด้านข้างอะไรก็เป็นระบบไฟฟ้า memory จดจำตำแหน่งสองท่านนะครับผมสำหรับเบาะคนขับ นะท่านใดที่ใช้รถคันนี้นะครับผม สามีภรรยาใช้รถคันเดียวกัน ก็กดตำแหน่งของตัวเองได้นะครับมือจับไม่เหนียวนะครับผมในรุ่นนี้เนี่ยมันจะชอบเหนียวตรงนี้ คันนี้มือจับไม่เหนียวนะฮะสภาพยังสวยงามนะครับผมแล้วก็หุ้มบุนุ่มหุ้มหนังมา ดีหมดเลยนะครับผมสภาพถือว่าโอเคเลยนะ ทีนี้เครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นเป็นระบบ iDrive นะครับเป็นระบบ iDrive นะครับผมเหมือนใน เอฟ สิบ ทุกอย่างนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับระบบแอร์เครื่องปรับอากาศนะครับเหมือนกันหมดนะครับผมการตกแต่งก็จะเป็นสแตนเลสสีเงิน นะครับเกียร์แปด speed นะครับผมมี sport mode มี comfort mode นะครับมีให้เลือกนะครับผม controller นะก็มีให้นะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับมีให้ครบหมดนะ นี่ภายในก็จะประมาณนี้ สภาพเบาะคนขับก็ถือว่าไม่ได้ช้ำมาก นะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมปีกเบาะก็ไม่มีล้มไม่มีขาดไม่มียับเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูความกว้างของด้านหลัง นี่จุดเด่นเลย นะครับ จุดเด่นเลยของ เอฟ สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวขอกางเบาะ นี่นะ จุดเด่นนะครับผมก็คือเบาะด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่การนั่งโดยสารเยอะมากนะครับเบาะด้านหน้านี้เลื่อนปรับมาแบบเยอะมากๆเลยนะสำหรับคนขายาวโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยหัวเข่าคุณมองดูมันจะไม่ติดมันจะไม่ชน ศีรษะคุณจะเหลือเฟือนะครับ ผมได้เคยนั่งไปแล้วเมื่อคันก่อนนะครับครั้งที่แล้วที่ได้รีวิวไปคันสีขาวที่เป็นภายในสีเบรดนะครับ มันกว้างมาก นะครับผม เข่าเหลือเยอะเลยนะฮะแล้วท่านั่งต่างๆเนี่ยมันสบายตัวเบาะนะครับมันออกแบบมาได้แบบหนานุ่มนะครับผมคุณดูฟองน้ำเขานะมันหนาแล้วก็หนังที่หุ้มมาเนี่ยเขาเป็นหนังเกรดดีนะครับ เป็นหนังเกรดดี นั่งแล้วสบายไม่เมื่อยนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมอ่ามันจะขาดอย่างเดียวคือม่านด้านข้างที่ไม่มีนะครับม่านด้านข้างจะไม่มี นะอย่างอื่นคือดีหมดนะผมเรื่องของการขนของการนั่งโดยสารการนั่งขับการขับขี่ฟังก์ชันที่ให้มานะผมมันถือว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานและเป็นรถศูนย์ไทยเนี่ยมันจะไม่ต้องกลัวหลังคาที่เป็นหลังคาสลูปว่าน้ำจะรั่วว่าหัวจะร้อนนะผมมันเป็นหลังคาแข็งแล้วเขาบุด้วยผ้านะครับคือไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะผมและหลังคามันหย่อนเห็นไหม เนี่ยมันหย่อนเป็นท้องช้างอันนี้คือมันเป็นปกติของรถ ที่ มันอายุเยอะที่หุ้มมาแบบนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้จะทำให้ ไอ้หลังคาห้อยเป็นท้องช้างอย่าทำให้นะครับผมอ่าตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงอย่าทำให้นะครับผมในส่วนของหลังคาเนาะแต่อย่างอื่นเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยมันจะมีเรื่องของปุ่มกดต่างๆที่มันถลอกนิดหน่อย นะครับก็ใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่าปุ่มมันถลอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ นะครับเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อ นะ ตามมา เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับเครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่ยังไม่ใช่ Twin Power Turbo นะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับผมถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะใช้ดีแต่ว่าเรื่องของความประหยัดน้ำมันเนี่ยอาจจะสู้ตัวที่เป็น twin turbo ไม่ได้หรือว่ารุ่น แอล ซี ไอ อ่ะนะคันนี้ยังสู้ไม่ได้นะครับผมแต่โดยรวมแล้วใช้งานก็ใช้งานดีไม่แพ้กันนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับผมแรงบิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับโดยประมาณนี้ นะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรถเกรนะผมรถศูนย์ไทยจะไม่มีคือ ห้าสองห้า ดี นะครับผมแรงม้าเท่ากันต่างกันที่แรงบิดนะครับผมตัว ห้าสองห้า ดี เนี่ยแรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งแรงบิดก็จะเยอะมหาศาลมากนะแต่ในตัว ห้าสองศูนย์ ดี จริงๆแล้วก็ใช้เพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละนะครับใช้งานดีนะครับผมขับขี่ดีและคันนี้เนี่ยเป็น M นะครับคุณจะได้ ช่วงล่าง M ได้ M Aero ได้ชุดแต่ง M นะครับผมตามแพ็กเกจเขาเลยนะครับก็เป็นรถที่น่าสนใจนะการดูแลรักษาก็อย่างที่บอกคือรถศูนย์ไทยมันจะไม่มี AdBlue แล้ว การเติมน้ำมันก็เติมแบบปกติการดูแลรักษาก็ดูแลแบบ เอฟ สิบ ทั่วไปนะครับผมศูนย์ในไทยอู่ในไทยซ่อมได้หายห่วงนะครับผมและคันนี้เนี่ยได้มีการซ่อมในเรื่องของ ตัวปิดเพลาขับอะไรพวกนี้ให้หมดแล้วนะผมไอ้จุดที่มันต้องดูแล เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยนะ มันจะมีช่องช่องหนึ่งตรงเนี้ย นะครับช่องเนี้ยคือเป็น ตัวพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วเขาก็มีตัวอะไรปิดไว้มันชอบเสื่อมมันชอบ เปื่อยใช่ไหมแล้วน้ำมันก็จะเข้าเวลาเราขับนะครับผมอันนี้ดูแลให้แล้วน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับผมทำให้หมดนะ ก็ตามนี้นะครับผม เครื่องยนต์ใช้งานดีดูแลรักษาให้แล้วนะครับดูแลรักษาให้ครบหมดแล้วนะในจุดต่างๆที่ต้องดูแลผมทำให้ครบแล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปแล้วก็ที่โชว์บิลให้ดูนั่นแหละนะครับมูลค่ารวมๆก็ หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับอันนั้นผมทำให้ไปแล้วผมไม่ได้คิดเงินกับลูกค้านะผมผมจ่ายไปหมดแล้วนะครับคุณก็เอาไปดูแลรักษาต่อในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเอาไปดูแลเรื่องของความสวยงามต่อดีกว่านะครับผมอ่ะ ทีนี้จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือโครงสร้างนะครับคันนี้เนี่ย โครงสร้างเดิมนะครับเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังแต่รถเคยทำสีมานะครับรถเคยทำสีมานะผมทำสีเนี่ยเด่นๆเลยนะคือฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเคยทำสีมาเนื่องจากว่าอาจจะมีการไปแตะด้านหน้ามันเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะก็คือแตะด้านหน้าจนแบบว่าแตะเข้าไปนิดหน่อยอ่ะมันไม่ถึงโครงสร้างข้างในเข้าใจปะเนี่ยจะถ่ายดูตรงนี้ถ้าดูอย่างเงี้ยคุณดูไม่ออกนะคุณดูไม่ออกเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมันแตะมาตรงมุมนี้เห็นไหมมันจะมีรอยดัดนะครับมีรอยดัดตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นิดนึงคือถ้าคุณปิดฝากระโปรงเนี่ยอย่าปิดให้ดูเนี่ยมันก็จะแตะมาประมาณนี้ฝากระโปรงน่าจะงอนะก็ชนมาตึ้มตรงนี้นะนิดหน่อยนะครับตรงนี้น่าจะแตะแตะนิดนึงแล้วมันงอใช่ไหมเขาก็ต้องเคาะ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 ขึ้นมานะครับผมคือถ้าใช้การเคาะเนี่ยแน่นอนว่ารถไม่ได้ชนหนักนะครับถ้ารถชนหนักเขาเปลี่ยนเว้ยเขาเปลี่ยนฝากระโปรงเขาเปลี่ยนกันชนหน้าเขาไม่มานั่งเคาะนั่งทำสีหรอกนะครับอันนี้บอกให้เป็นข้อมูลนะผมแต่ในส่วนอย่างอื่นนะครับผมแก้มข้างฝากระโปรงท้ายประตูสี่บานคือเดิมหมดนะครับท่านใดที่สนใจแวะมาดูคันจริงก่อนก็ได้นะครับผมหรือถ้ามั่นใจมั่นใจว่าก๊อฟห้าสิบวัตดูรถให้แล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมและรับได้กับสภาพที่ต้องเอาไปดูแลต่อประมาณนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามในเรื่องของขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ขั้นตอนการซื้อขายนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับผมตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับบอกเลยนะคันนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นรถหายากรุ่นหนึ่งนะครับผมคือถ้าเป็นตัวถังซีดานเนี่ยมันหาง่ายนะครับ เอฟ สิบ อ่ะมันหาง่ายมากหรือว่าจะเป็นตัวถัง จี ที ก็ยังพอมีในตลาดที่มันค่อนข้างเยอะพอเป็น เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม หรือว่า Mercedes-Benz มันหายากมากนะครับผมมันเป็นรถที่น่าเก็บน่าซื้อน่าเก็บน่าใช้นะครับผมใช้ดีด้วยและเป็นรถศูนย์ไทยนะผมเรื่องปัญหาจุกจิกต่างๆที่มีในรถ grey market คุณไม่ต้องกังวลนะครับใช้งานสบายใจหายห่วงเนาะอ่าคันนี้ราคาย้ำอีกที หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้เลยนะฮะที่อื่นขายกันล้านหกเก้าล้านเจ็ดกว่าที่นี่ขาย หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้มีการซ่อมบำรุงรักษาให้ไปแล้วในมูลค่า หนึ่งแสน บาทผมทำให้แล้วรถพร้อมใช้แล้วนะครับคุณเอาไปดูแลเรื่องของความสวยงามเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับผมฝากไว้หนึ่งคันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะฮะและพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามเอาไว้นะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆไปแล้วสวัสดีครับ